ค่ะและ speaker ท่านต่อไปนะคะที่จะทำการบรรยายต่ออาจบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ภาควิชาการบัญชีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปัจจุบันทำงานสตาร์ทอัพในสายการศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Kid Hero หรือ T-Caster Mock Exam ค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ไอซ์นางสาวพรทวี หอมเสมอตอรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าขออนุญาตให้ทุกคนลองหลับตาลงนิดนึงนะคะ แล้วก็คิดถึงว่าอีกประมาณ หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าเนี่ย อยากจะให้คนที่เคยรู้จักเราหรือว่าเคยเห็นชื่อเราขึ้นมาเนี่ยค่ะ พูดถึงเราว่ายังไงบ้าง คิดว่าเพื่อนเรารุ่นน้องเราลูกเราหลานเรา พูดถึงเราว่าชื่อเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ค่ะลืมตาได้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อนางสาวพรทวีหอมเสมอนะคะ ชื่อเล่นชื่อไอค่ะ ก็เรียนเป็นนักเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ เรียนสายวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาเยอรมันนะคะ สมัยก่อนจะเป็นสายวิทย์ภาษาค่ะ ก็คือเรียนวิทย์ด้วย แล้วก็เรียนเยอรมันด้วยค่ะ แล้วก็อยู่ม สี่ ห้อง เก้าสี่หก ค่ะ แล้วก็พอจบม หก นะคะ มีโอกาสได้ศึกษาต่อปริญญาตรีที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็เมื่อจบคณะบัญชีนะคะ ก็ไปทำงานทางด้านสายทางบัญชีเลยค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ตรวจสอบบัญชีอยู่ที่บริษัท เค พี เอ็ม จี ค่ะ ก็ทำงานสายบัญชีอยู่ประมาณ สาม ปีค่ะ แล้วก็ลาออกมาปัจจุบันทำสตาร์ทอัพสตาร์ทอัพเกี่ยวกับการศึกษาอยู่ค่ะ ก็ทุกคนพอฟังประวัติไอแล้วอาจจะงงๆนะคะว่าทำไมเรียนสายวิทย์แล้วไปเข้าบัญชี แล้วก็ทำไมถึงเรียนบัญชีแล้วไปทำการศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างอาจจะดูcontrast กันไปหมดเลย เลยอยากจะเอาประสบการณ์ตัวเองค่ะ ได้แชร์ให้น้องๆ แล้วก็พี่ๆในที่นี้ค่ะ ก็ตอนแรกเลยค่ะที่ไอเรียนสายวิทย์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีความตั้งใจเหมือนน้องๆ หลาย ๆ คนที่เรียนวิทยาศาสตร์ในเตรียมอุดมค่ะว่าการเรียนสายวิทย์เนี่ยควรจะเข้าหมอหรือว่าวิศวะ หรือไม่ก็ทันตแพทย์เภสัชอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่ะเหมือนเหมือนเราอ่ะไม่ไม่ได้มีโอกาสได้รู้ว่าสายอาชีพในประเทศหรือว่าในสังคมอ่ะมันมีสายอาชีพอะไรบ้าง นอกเหนือจากวิทยาศาสตร์แล้ว เหมือนเราเลือกว่าอ๋อพอเลือกวิทย์แล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นหมอนะ หรือว่าควรจะเป็นสายที่เป็นแค่วิทยาศาสตร์เท่านั้น ทีนี้ตอนนั้นก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะ ที่จะ entrance เข้าหมอ แล้วหนูก็สอบกสพทสอบ แกด แพด เตรียมตัวเยอะมากเพื่อที่จะเข้าแพทย์ให้ได้ค่ะ แล้วตอนนั้นก็บังเอิญว่าคะแนนเนี่ยเราไม่ถึงที่เราเลือกเอาไว้ เพราะว่าเลือกไว้แบบจุฬาศิริราชก็ค่อนข้างสูงมากๆเลย แล้วก็ตอนนั้นพอมีโอกาสได้คะแนนแบบเกือบเกือบถึง แต่ไม่ได้เลือกไว้ก็เลยโอเคงั้นเราลองทันตแพทย์ละกัน พอเอนทานแอดกลางค่ะ ก็เลยเลือกทันตแพทย์ แล้วก็ยังจะเลือกทันตแพทย์จุฬาแล้วก็ทันตแพทย์มหิดลอีก เหมือนเราก็เลือกที่เป็น top top ทั้งนั้น ปรากฏว่า เราก็ไม่ได้เลยค่ะ ทั้งหมอแล้วก็ทั้งทันตแพทย์ แต่ความดีของของการได้อ่านหนังสือเตรียมสอบแพทย์นั่นก็คือโอเน็ตเยอะมาก แล้วก็ แกด แพด เยอะมาก พอลองลงมาทำให้ไอมีโอกาสได้เลือกคณะอื่น ๆ ที่ไม่ใช่แพทย์และทันตแพทย์เยอะทำให้เราได้คะแนนเลขสูง คะแนน แกด แพด แล้วก็อะไรนะโอเน็ตเยอะมาก ตอนนั้นก็เลยเลือกบัญชีค่ะ ห้อยท้ายไว้เพราะว่าคะแนนเลขเยอะ พอตอนนั้นเข้าคณะบัญชีไปบัญชีจุฬาค่ะ ก็ตั้งใจจะไปเรียนเหมือนเป็นค่าเวลา ตั้งใจจะไปเรียนอีกหนึ่งปี เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะซิ่วหมอนะปีหน้า เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเขาติดหมอกันหมด คิดดูค่ะว่าเพื่อนที่เรียนในห้อง ห้าสิบ คนค่ะ ที่เป็นเพื่อนวิทยาศาสตร์เนี่ยประมาณ สี่สิบ คนติดแพทย์ แล้วอีกประมาณสัก ห้า คนเป็นวิศวกร อีก ห้า คนเป็นบัญชีไม่ก็สถาปัตย์ไม่ก็เป็นสายอื่นไปเลย ทีนี้กลายเป็นเหมือนแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ในห้องที่ไม่ติดหมอ รู้สึกเหมือนเป็นแบบตราบาปบอกว่า เอ้ยทำไมเราถึงไม่ติดหมอนะ เรียนวิทย์เตรียมอุดมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าฉันต้องซิ่วเพราะว่าต้องติดหมอให้ได้ ตอนนั้นก็เรียนบัญชีเรียนเรียนเล่นๆค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะไปเล่นเลยหนึ่งปี แล้วก็อ่านหนังสือเตรียมสอบแพทย์อีกหนึ่งปี พอปรากฏว่าไปเรียนค่ะ แล้วก็ประทับใจมากรู้สึกว่า เอ้ย เราไม่เคยมีโอกาสได้รู้เลยว่า สาย business หรือว่าสายธุรกิจเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าเนื่องจากหนูเรียนสายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ แล้วการเรียนวิทย์อะค่ะ ไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าสายอาชีพอื่นที่ไม่ใช่สายวิทยาศาสตร์คืออะไรทำให้ในหนึ่งปีนั้นค่ะ ที่เรียนอยู่คณะบัญชี เป็นการเปิดโลกมากๆค่ะว่า อ๋อ การเป็น business woman มันเป็นสายไหนบ้าง สาย business สายธุรกิจมันเป็นอะไรได้อีกบ้าง นอกเหนือจากภาคบัญชีแล้วอ๋อ ตอนนั้นไอเรียนคณะบัญชีภาคบัญชีใช่ไหมคะ นอกจากภาคบัญชีก็จะมีภาคบริหาร ซึ่งภาคบริหารเนี่ยก็จะแบ่งไปเป็น finance ก็คือการเงิน marketing ก็คือการตลาด หรือว่า entrepreneur ที่เป็นแบบผู้ประกอบการ แล้วตอนที่เรียนค่ะ ก็ตื่นเต้นมากว่า โอ้โห แบบเราชอบค้าขาย เราชอบการคิดเงิน เราชอบการจัดการองค์กร ชอบการ management ไปไปมามาเริ่มรู้สึกสนุก แล้วก็บอกคุณพ่อไม่ซิ่วแล้วได้ไหม ไม่อยากเป็นหมอแล้ว เราอยากแบบ เราอยากเป็นนักธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เลยเรียนบัญชีต่อไม่ซิ่ว ซึ่งปัจจุบันนี้รู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากๆ เพราะว่ากลายเป็นว่าเรามีเพื่อนอีกเป็นร้อยคนเป็นแพทย์ แต่เราเป็นนักธุรกิจที่ให้พวกเพื่อนเพื่อนแพทย์มาปรึกษาว่า เฮ้ย ถ้าทำบัญชีอย่างเงี้ยต้องทำยังไงไอ้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะที่เรียนวิทย์แต่ว่าไปเข้าสายศิลป์ค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็พอจบสายศิลป์ใช่ไหมคะ หนูก็หมายถึงว่าพอจบบัญชีค่ะ ตอนช่วงนั้นการที่เราเลือกคณะค่ะเป็นเรื่องสำคัญว่าเราจะเรียนภาคอะไร ตอนนั้นเหมือนคล้ายๆกับสังคมหรือว่าทุนนิยมเป็นเป็นเป็นจุดที่บังคับเราว่าเราต้องเลือกภาคบัญชี เพราะว่าเหมือนภาคบัญชีเนี่ยคะแนนสูงสุด แล้วก็ได้คะแนนเยอะก็เลยโอเคเลือกภาคบัญชีละกันค่ะพอเข้าไปโอกาสทางสังคมมันจะเยอะกว่าเชื่อกันว่าอย่างนั้นก็เลยเลือกกัน ทีนี้พอหนูเข้าไปปรากฏว่าเออตื่นเต้นดีค่ะว่าหลาย ๆ สายอาชีพเนี่ยมันเยอะกว่าที่เราคิด มันไม่ใช่แค่อย่างสี่ภาคเมื่อกี้ที่น้องไอพูดไปที่ที่ไอพูดว่ามีบัญชีมี Marketing มี Finance หรือว่า Entrepreneur ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่สี่อาชีพนี้ ไม่ว่าจะเป็น Marketing ค่ะ การจบ Marketing ไม่ได้เป็นการการตลาดเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยการตลาดหรือว่า Sales หรือว่าเป็นมันเป็นได้อีกเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ยิ่งหลาย ๆ คนที่โตมาหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วอาจจะเห็นว่าเออจริง ๆ แล้วอะเรียนหนึ่งวิชาไม่ได้ทำได้แค่หนึ่งอาชีพนะ นั่นแหละพอไอเรียนจบ สี่ ปีก็ตั้งใจว่าจริง ๆ ชอบพูด แล้วก็ชอบที่จะขายของอยากจะไปเป็น sales marketing เลยด้วยซ้ำค่ะ แต่เนื่องจากจบสายบัญชีมา หนูก็คิดว่าโอเคเราควรที่จะใช้วุฒิบัญชีในการหาเลี้ยงชีพก่อน ที่เราจะมีโอกาสได้ทำเป็น auditor ค่ะ ตอนนั้นก็เลยไปทำงานเป็นผู้ผู้สอบบัญชีค่ะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่ เค พี เอ็ม จี ทำได้อยู่ สาม ปีค่ะ ช่วงแรก ๆ ที่เริ่มทำงานนะคะ รู้สึก suffer มาก รู้สึกว่าไม่ชอบเลย เพราะว่าจริง ๆ เลยไม่ได้ชอบเรียนบัญชี ไม่ได้ชอบเรียนไอตัววิชาบัญชีการเดบิตเครดิตและการบันทึกบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ คือหนูไม่อิน แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอาชีพเนี้ยไปทั้งชีวิต แต่ไม่เป็นไรในในเมื่อเราเลือกมาแล้วว่าเราจะทำเราเรียนสายอาชีพนี้ เราก็เลยลองทำดูก่อนว่าไหนสายสายวิชาเนี้ยค่ะ เป็นอาชีพนี้ได้ แล้วเราจะทำมันได้หรือเปล่า หนูก็เลยไปพิสูจน์ตัวเองอยู่ สาม ปีว่าเราเป็น auditor ได้นะ เราก็เลยไปทำซึ่งช่วงแรก ๆ ค่ะ รู้สึก คือการทำ audit ในปีแรกเนี่ยมันเหมือนทำเป็นแรงงานอะค่ะ เหมือนเข้าไปแล้วก็เหมือนมีพี่ๆ manager หรือว่าพี่หัวหน้าเขาบอกว่าอ่ะให้เราไปถามลูกค้ามานะว่าบันทึกบัญชีแบบเนี้ยถูกหรือเปล่า ปรากฏว่าสิ่งที่ไอทำเหมือนการแบบดู invoice ของทุกๆ ทุกๆใบค่ะว่าเนี่ยลูกค้าบันทึกบัญชี transaction เนี้ยวันที่เท่านี้ยอดเท่านี้ถูกไหม ซึ่งดูเป็นร้อยๆพันๆใบเลยค่ะว่าเอ้ยเขาบันทึกถูกไหมแล้วหนูก็แบบรู้สึกแย่เพราะว่าเฮ้ยเราเรียนจบ สี่ ปีมาด้วยความ suffer สุดท้ายไปเปิดดู invoice ว่าเขาบันทึกถูกหรือเปล่า ไม่ไม่ get เลยว่าทำไปทำไม แล้วตอนนั้นก็ร้องไห้ทุกวันแบบร้องไห้มา สี่ เดือนเอ้ยสองเดือนร้องไห้แบบว่าไม่ชอบอาชีพนี้แบบเหนื่อยมากต้องแบบแรงงานแล้วรู้สึกไม่ได้ใช้สมองแล้วแบบรู้สึกว่าแบบใช้แรงงานอะค่ะหนูก็เลยรู้สึกเอองั้นเราควรจะลาออกไหมเพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนที่จบบัญชีพร้อมๆกันเข้ามาทำงานแล้วก็ลาออกกันไปเยอะมาก หนูก็คิดแล้วทำไมเขาลาออกเหมือนเขายอมแพ้อ่ะแล้วเราจะไม่ยอมแพ้หรือว่าหนูต้องหนูต้องทำอะไรต่อหนูก็หาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วการทำงานถึกๆนะนะคะการทำงานที่เหมือนจะเป็นงานแรงงานอ่ะมันไปเป็นคุณค่าของงบการเงินทีหลังได้ยังไง ขออนุญาตอธิบายอีกนิดหนึ่งว่าการเป็น audit ค่ะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีหมายถึงว่างบการเงินที่ใช้กันในในในทั่วไปนะคะตามท้องตลาดจะต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชีรองรับว่าเนี่ยงบการเงินอะทำออกมาอย่างถูกต้อง เช่น ผู้ประกอบการคนนึงขายของได้ สิบ ล้าน แล้วเขาจะรายงานลงไปเป็น report ให้กับผู้ถือหุ้นอ่านว่าอ่ะเขาขายของได้ สิบ ล้านจริงๆนะ ซึ่งต้องมีคนกลางมาบอกว่าโอเค คุณพูดถูกคุณอ่านได้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าผู้ประกอบการบอกว่า สิบ ล้าน ผู้ถือหุ้นเชื่อเลยเงี้ยไม่ได้ก็คือหนูต้องเป็นคนนั้น ทีนี้พอแบบเราเห็นภาพแล้วว่าการทำงานในการดูอินวอยแต่ละใบหรือว่าการทำงานในแต่ละวันมันทำไปทำไม ก็เริ่มรู้สึกอินมากขึ้นว่าอ๋อไอ้ส่วนเล็ก ๆ ที่เราทำอ่ะในอนาคตมันจะไปเป็นงบการเงินตอนจบนะ แล้วผู้ถือหุ้นอ่ะเขาก็จะได้อ่านตรงนั้น พอเราเริ่มเห็น loop ของการทำงาน เริ่มเข้าใจว่าทำทุกๆวันทำทุกๆอาทิตย์ทุกๆเดือน สุดท้ายแล้วสิ้นปีผลตอบรับเออหมายถึงว่าคำตอบของการทำนะคืออะไร ก็เลยเริ่มอินมากขึ้น พอเราเริ่มรู้ว่าเป้าหมายคืออะไร ก็เริ่มสนุก หนูก็เลยทำมาได้ สาม ปี แล้วก็ crack ตัวเองได้ว่าเออเราไม่ suffer แล้วไม่ทรมานแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเป็นงานที่เหนื่อย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นงานที่ทำไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแทนเปลี่ยนเป็นวางเป้าหมายว่าเราจะพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้ แล้วก็ทำอีก สาม ปี จบ สาม ปีปุ๊บหนูก็ลาออกทันทีเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีแบบไม่ได้มี passion แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำมันจนถึงแบบทั้งชีวิตอะไรเงี้ยหนูก็แบบโอเค เราพิสูจน์แล้วว่าเราทำได้ แล้วก็เลยลาออกมา การลาออกมานั้นเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอาชีพนั้นเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง แล้วก็สามารถทำต่อได้ยาวๆเลยมีเงินได้เรื่อยๆ แต่ว่าพอไอลาออกมาค่ะไอไอตัดสินใจที่จะมาทำงานด้านการศึกษา เพราะว่าจริง ๆ แล้วเป็นคนชอบสอน แล้วก็ตอนเด็กๆค่ะมีโอกาสได้เป็นติวเตอร์คณิตศาสตร์ได้สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์ให้กับน้องๆมต้น แล้วก็มปลายหลาย ๆ คน ซึ่งความสุขของไอก็คือไอเพิ่งรู้ตัวเองว่าไอมีความสุขในการสอน เนื่องจากมีน้องๆบางคนเนี่ยเขาเกลียดคณิตศาสตร์มาก เขาก็มาให้ไอสอน ปรากฏว่าเขาแบบเปลี่ยนจากการเกลียดแล้วก็สอบตกกลายเป็นว่าแบบได้ top เลขที่หนึ่งในห้องเนี่ยรู้สึกเอ้ยมัน fulfill กับชีวิตเรามากเลยทำให้คนคนหนึ่งเขาเหมือนแบบจากเกลียดเลขเป็นชอบเลข แล้วเขาทำได้ดี หนูก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยเป็นแบบเกร็ดเขาเรียกว่าอะไรว่าความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตนอกเหนือจากในการทำอาชีพหลัก ตอนที่เราลาออกมาก็เลยหาตัวเองว่าไหนเราทำอะไรได้ดีบ้าง แล้วก็ไอสิ่งที่เราทำได้ดีอ่ะมันไปเป็นคุณค่าให้กับคนอื่นอย่างไรได้บ้าง ที่เหลือก็คือเราจะหาเงินกับสิ่งสิ่งนั้นได้ด้วยไหมเนี่ยค่ะคือหลักการในการใช้ชีวิตแล้วก็หาคำตอบต่อมาจากการที่ลาออกจากงานประจำหลังจากนั้นก็เข้ามาว่าการศึกษาเนี่ยเราพยายามอยากจะพัฒนาการศึกษาไทย เนื่องจากเราเข้าใจว่าเราโตมาในการศึกษาไทยที่มีกรอบ แล้วก็มีข้อบังคับเยอะแยะไปหมด แต่ว่าในขณะเดียวกันไอก็เป็นคนหนึ่งที่โตมาในกรอบที่มีข้อบังคับที่อยู่นอกกรอบได้เหมือนกัน อันนี้ก็คืออยากจะแชร์ให้น้องๆหลาย ๆ คนได้รู้ว่า จริงๆแล้วเราไม่ต้องแบบไป blame หรือว่าไปว่าการศึกษาทั้งหมดได้ แต่เราสามารถอยู่ในกรอบให้ดีที่สุดก่อน แล้ววันใดวันหนึ่งที่เราเดินออกมานอกกรอบนั้นอะเราสามารถทำได้มากกว่านั้นกว่ากว่าคนอื่นที่เดินนอกกรอบมาตลอดแต่ว่าสุดท้ายเราทำในกรอบไม่ได้ดีเลย สิ่งที่ไอทำก็คือไอวางเป้าหมายในชีวิตค่ะว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเราอยากเป็นใคร อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเราอยากเป็นใคร อีก สามสิบ หรือ ห้าสิบ ปีข้างหน้า เราอยากจะจบชีวิตแบบไหน อยากจะอยากจะไปเกษียณชีวิตโดยการทำอาชีพอะไร อยากจะแนะนำให้น้องๆมต้นหรือว่ามปลายมัธยมนะคะลองคิดเริ่มคิดตั้งแต่วันนี้ได้ก็ดีค่ะว่า ตอนนี้เราอายุประมาณ สิบห้า ใช่ไหมคะ ตอน ยี่สิบห้า เราเรียนจบแล้วทำงานอยากทำงานอะไร ตอน สามสิบห้า เราอยากจะแต่งงานแล้วหรือเปล่า ตอน สี่สิบห้า เราอยากจะมีลูกแล้ว มีลูกเข้าโรงเรียนอะไร ห้าสิบห้า เราจะต้องมีเงินก้อนมากพอแล้วหรือเปล่าที่จะเกษียณชีวิตได้ คือในวันนี้ถ้าเราเริ่มคิดว่า ห้าสิบห้า หกสิบ อยู่ตรงไหน มันจะเริ่มใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วเราจะเริ่มรู้ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรต่อไปนึกออกไหมคะ อย่างที่ตอนที่เริ่ม talk ค่ะ เริ่มพูดว่า เริ่มพูดว่าตอนอีกร้อยปีอยากจะให้คนอื่นพูดว่าอะไร ไอไอเริ่มไอเริ่มตั้งเป้าหมายในชีวิตตอนเข้ามหาลัยค่ะ เพราะว่าตอนที่ไอเป็นเด็กอะไม่มีใครมาบอกเราว่าให้คิด long term goal หรือว่า short term goal อันนี้คือน้องอาจจะต้องเริ่มคิดว่าโอเค อีก ห้าสิบ ปีเป็นอะไร อีก สิบ ปีเป็นอะไร แล้วอีก หนึ่ง ปี สาม ปี อีก ห้า ปีจะต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเราอยากจะเป็นสมมตินะคะ อยากจะเป็นผู้พิพากษา อยากจะเห็นแบบคนนึงเป็นผู้พิพากษาแล้วเท่มากเลย เราอยากจะเป็นคนนั้นหนึ่งเลยก็คือต้องเข้านิติให้ได้ถูกไหมคะ ต้องเรียนนิติศาสตร์ แล้วการที่จะเข้านิติศาสตร์ต้องทำยังไง ต้องเรียนเก่ง ต้องเอนทรานซ์ต้องสอบวิชาไหนบ้าง เราต้องเก่งวิชาไหนบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมตัวสอบและเราต้องฟิตภาษาอังกฤษนะ ต้องฟิตคณิตศาสตร์นะ หรือว่าภาษาอื่นๆ ถูกไหมคะ พอเราเห็นว่าแต่ละวันที่เราอ่านหนังสือหนักๆไปอ่ะ น้องรู้ว่าการอ่านหนังสือหนักๆไปเพื่ออะไร น้องก็จะไม่รู้สึก suffer เพราะว่าเห็นเห็นปลายทางอยู่ข้างหน้า น้องอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเออแบบฉันไม่มี passion ในการทำอาชีพไหนเลยอ่ะเฮ้ยบางทีน้องอาจจะไม่ต้องมี passion ก็ได้ เพราะว่าในวันนี้กับอีกสิบปีข้างหน้า passion มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ เพียงแต่ว่าวันนี้เราสามารถทำอะไรได้ดี ก็ลองทำมันดูก่อน ลองทำให้ได้ดีที่สุดก่อน แล้วถ้าเราทำสิ่งสิ่งที่ทำได้ดีได้แล้วปุ๊บ เราก็เริ่มขยับไปในสิ่งต่อๆไป สิบ อย่างนี้ได้ดี สิบเอ็ดถึงสิบ ยี่สิบ อย่าง มันก็จะดีขึ้นได้เรื่อยๆอีกค่ะ ดังนั้นถ้าเราสามารถวางแผนในอนาคตได้ในใน short term ได้ ใน long term goal ได้ ดังนั้นเราก็จะเราก็จะมีคุณค่าในทุกๆวันที่เราตื่นมา แล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้ฉันตื่นมาแล้วก็รู้สึกแบบแย่มาก เราจะไม่มีความรู้สึกนี้เลย เพราะว่าเรามีเป้าหมายในชีวิต ถ้าเรารู้ว่าการตื่นมาตั้งนาฬิกาปลุก แล้วก็ตั้งตั้งว่าวันนี้ต้องอ่านให้ได้หนึ่งร้อยหน้านะ แล้วมันมีความหมายว่าการหนึ่งร้อยหน้าเนี้ยสักวันมันจะจบห้าร้อยหน้าสักวันจบห้าร้อยหน้าเนี้ยเราจะเริ่มเริ่มเล่มใหม่ได้ แล้วเราก็จะจบสิบเล่มได้ในภายในหนึ่งเดือนอย่างเงี้ย น้องก็จะเริ่มเห็นคุณค่าว่า อ๋อ เนี่ยไงเราตั้งเป้าหมาย แล้วเราวางแผน แล้วเราก็ทำได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เป็น key take away นะคะ ในวันนี้ก็คือหนึ่งเรามี goal นะคะ เรื่องที่สองก็คือเรามี plan ถูกไหมคะ เราตั้งเป้าหมายเราก็ plan ก่อน เรื่องที่สามที่อยากจะแชร์ก็คือเราต้อง flexible ได้ หมายถึงว่า plan ทุกอย่างมันยืดหยุ่นได้เสมอ น้องไม่ต้องเสียใจว่าหนึ่งร้อยหน้าในหนึ่งอาทิตย์ มันไม่เสร็จแล้วเราจะแบบเป็นความผิดพลาดของชีวิต เอ้ยมันไม่เป็นไร น้องก็แค่ขยายไง ขยายเปลี่ยน plan ไป ก็เริ่มเป็นว่าอ่ะถ้าสิบเล่มไม่ไม่ไม่จบภายในหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ครึ่งได้ไหม หรือสองอาทิตย์ได้ไหม แล้วการเปลี่ยนแผนนั้นอ่ะมันเอฟเฟกกับปลายทางหรือเปล่า ถ้ามันเอฟเฟกงั้นเรามาคิดกันใหม่ว่าวางแผนซิว่าเขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถเราไม่สามารถทำได้จริงๆ เราต้องประเมินก่อนว่าไหวไหมไหว แล้วก็มาขยับกันใหม่ พอเรา flexible ได้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะทำงานได้โดยที่มีความหมายแล้วก็มีคุณค่ากับชีวิตนะคะ เรื่องสุดท้ายก็คือการ give back ก็คือวันหนึ่งที่เรา success แล้ว หรือว่าวันหนึ่งที่เรา สามารถจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าได้แล้ว อย่าลืมหันกลับไปหาคนที่สร้างคุณค่าให้เรามา ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ที่พี่ไอได้มีโอกาสเข้ากลับมาที่โรงเรียนเตรียมค่ะ เพราะว่าพี่ไอคิดว่าพี่ไอแบบว่าเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ แล้วก็อยากใช้ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นด้วย โดยเฉพาะเด็กๆ แล้วก็คนอื่นที่อยากจะโตขึ้นมา คือจริง ๆ การมี role model หรือว่าการมีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็มีแบบอย่างเนี่ยทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็แล้วก็เริ่มมีความหมายในทุกๆวันในการที่เราจะเดินออกจากบ้านมากขึ้นนะคะ อย่าลืมที่จะ give back กลับไปคือการตอบแทน คุณพ่อคุณแม่ คุณครู โรงเรียน หรือว่าคนในที่ทำงาน ใครก็ได้ที่สามารถทำให้เราเก่งขึ้นในเมื่อวาน วันนี้เราก็สามารถขอบคุณเขาได้เหมือนกัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะสี่เรื่องก็คือ go plan flexible แล้วก็อะไรเอ่ย give back นะคะ ขอบคุณค่ะ